รายการต่อไปนี้นี่นะครับ เดี๋ยวจะมานะฮะซึ่งต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ แน่นอนด้วยนะครับว่า รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่ค่อนข้างจะดุเดือดกันจริงๆอ่ะมาสอบถามกับครูเบนกันบ้าง ครูเบนครับ ว่าแต่แชร์บอลเป็นประเภทชายหรือว่าประเภทหญิงนะครับ
ยิงครับ
หญิงนะครับ ตอนนี้เสียอะไรเจอกับ ตอนนี้เสียอะไรกับสีอะไรก่อนนะครับ
สีเขียวกับสีชมพูครับ
ตอนนี้ ชิง
เฮ้ยบอกสีชมพูนี่มันจะเล่นไหม
เป็น เป็นชิงชนะเลิศหรือเปล่า
เวียนุชมาดิเดินไปไหนอะ
ชิงชนะเลิศหรือว่าชิงที่สามครับเนี่ย
ฮะชิงชนะเลิศครับบด
อ๋อโอเคนะครับชิงชนะเลิศ
มีไหนอีกสองคน
แน่นอนนะครับว่าสีเขียวก็มาเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว สีชมพูก็พร้อมเช่นกันแต่เขาว่าตอนนี้ตัวแทนยังไม่ได้มาด้วยนะครับ จากเมื่อวานนี้นะครับสีชมพูก็ชนะไปสีเหลืองแล้วสีเขียวก็ไปชนะกับสีแดงก็ ก็แน่นอนครับสีเขียวเจอกับสีชมพูที่หนึ่ง ใคร สีใดจะได้ดีนั่นเอง แล้วมาพูดถึงกันเลยสีสีเขียวนี้นะครับ
นี่เป็นรอบนัดชิงชนะเลิศนะครับ
อ่ะ เราจะมาพูดดูกันเลยดีกว่า
ผมจะอธิบายกติกาอีกทีหนึ่งนะครับ การได้ ประตูหรือได้แต้มโดยสมบูรณ์แบบก็คือการที่ลูกลงไปในห่วงนะครับโดยที่คนที่อยู่บน คนที่ถือตะกร้าเนี่ยไม่ล้มนะครับสามารถรับยังไงก็ได้สองมือมือเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้ามีเหตุการณ์ปัดปัดตะกร้านะครับ เราจะเราจะตัดนะครับ
เมื่อกี้นะครับมีปัญหานิดหน่อยนะครับ
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอมาก็ได้เอาครูมาก็ได้
เออมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเมื่อกี้
อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นครูครับ
เปลี่ยนเป็นครูเจมส์
เป็นครูครู
อ๋อครับ โอเคนะครับเมื่อกี้มีมีการเปลี่ยนผู้ผู้ กรรมการนะครับ
แข่งขันบอลหญิงอาแชร์บอลหญิง
ครูเจมส์ครับ
เอาของครูว่าเอาของครู
ครูเจมส์ว่าแต่
ครูนิกคนนี้ครับที่ครูเจครับ
ฮะครูเจ
ใครมาแข่งบ้างคุณครูวันเพ็ญมา
ครูนิก
คุณนี้นะครับอ๋อคุณนี้คุณนี้ครับว่าแต่ตอนนี้ กรรมการจะเป็นกรรมการแชร์บอลหญิงหรือเปล่านะครับ
เป็นครับแต่ตอนนี้จะลงเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ครูเบนเป็นกรรมการ
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมบอกไว้เข้าผมบอกค่อยดี
จะให้ครูเบนเป็นกรรมการนะครับ
อ่าเดี๋ยวครูเป็นกรรมการให้
กรรมการกิติมาสาของเรานะครับในการคู่แข่งขันระหว่างครูนักศึกษาพบกับครูพี่เลี้ยงนะครับ
อ๋อ โอเคนะครับหืม ตอนนี้นะครับ เรามาดูกองเชียร์กันก่อนนะครับ จากการแข่งขันต้องไปยกเลิกกันก่อนแป๊บนึงนะครับ แน่นอนครับ แชร์บอลนี้ เป็นแชร์บอลชนิดพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง สีเขียวกับสีชมพู นะครับ
ด้านซ้ายด้านนี้
อ๋อครูกับนักศึกษา
กระจายเลยแล้วคุณก็
นักศึกษาเด้อ
เออซึ่งแน่นอนนะครับ
ไม่รวมสีเลย
ต้องเจอพบกันระหว่างคุณครูนะครับ
ตามมานี่
คุณครูประจำชั้นนะฮะ ต้องพบกับ คุณครูผู้ฝึกสอนประสบการณ์นะครับหรือนักศึกษานั่นเอง แน่นอนนะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูในต่อต่อไปกันเลยนะครับ